If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ขอกราบสวีดงสวีดัตนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีบายแกรแจ็คพอตนะครับผมรอบนี้ก็อ่าอยู่กับพี่แมวนะฮะ lucky neko นำโชคนะไม่รู้โชคหรืออะไรโชคช่วยโชคโชคช่วยหรือเปล่าวันนี้อ่ะโอเคมาก็มาดูกันดีกว่านะว่ากลุ่มแกรแจ็คพอตเขาแจ้งเกมอะไรกันบ้างนะครับผมจะเป็นตารางแบบนี้นะฮะท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาหรือว่าอ่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับผมก็นี่เลยลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมแจ้งกันทุกวีทุกวันปั่นกันทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่แน่นอน อ่าโอเคไปพกมาห้าร้อยนะรอบนี้เราก็อยู่กับ สิบสอง iwinr อีกแล้ว ค่าย pg นะครับนะก็เป็นค่ายอื่นไม่ได้หรอกที่ไอเกมแมวเนี่ย <laughs> มีอยู่ค่ายเดียวโอเคเลยอ่ะไปต่อ bet สิบเลยนะครับขออนุญาตก็พกมาห้าร้อยรอบนี้ก็ขอให้มันบึมบัมซัมเบ้นะฮะหวังว่านะหวังว่าหวังว่า ไม่เล่นนานแล้วนะเกมแมวเล่นแต่เกมวัวเสือวัวหุยเสือวัวปะล่าเสือวัวปะล่าแมวทองมาเลยเว้ยพันหนึ่งพอดีโอ้โหนุกเคต่ออีกสี่สิบแปดนะครับผมเปิดมาก็แบบอืมบึ้มบ้ามกันแล้วโอ้โหใบพัดต่อด้วยนะท่านผู้ชมไหลปลื้ดปลาดกันเลยทีเดียวเชียวรอบนี้ถือว่าเขาเรียกว่าหลายต้นนะอันนี้หลายต้นนะมาดูว่าอ่าปลายปลายนี่มันจะแตกให้หรือเปล่านะครับผมเออเอาเรื่องอันเนี้ยพี่แมวเราดุใช้ได้เลย bet สามสิบหยอดไปฟลึบเวลาไม่ติดคำน้อยดังบ้งดังบ้งอ่ะเสียงก็แบบเขาเรียกว่าตอกย้ำเหลือเกินชอกช้ำระกำใจนะเวลาว่าวเนี่ยบังบึ้งบังบึ้งทำมาดีเสียงดีเสียงดีอ๋อยโอ้ยใจเย็นๆค่อยคุยกันนะ bet สามสิบนี่มันสะเทือนเหมือนกันนะเนี่ยบัฟเข้าไปอุ้ยโอเคเริ่มมาแล้วมีเริ่มมาแมวมาแต่ไม่มีคูณได้ไงวะเนี่ยแปลกเกินปิดก่อนไหลเกินนะฮะไหลออกนะไม่ใช่ไหลเข้าอืมเทอร์โบล้างความจังไรนี่คือไม่มีอะไรแบบล้างได้เลยนะครับพี่แมวเราวันนี้หน้ากระดานนี่แข็งกระโปกเลยตั้งแต่แมวทองออกมานี่ก็เกลือทันใด เออ เอาเรื่องนะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย ฮึบ สวย มีคูณด้วยนะ คูณสอง ปรับเข้าไปยี่สิบสี่นะครับท่านผู้ชม ลูกเจมาเชื่อม A ที่เทิร์น A มาช่องที่สองหรือเปล่า ยังไม่มา ยังไม่มาเพื่อน โอ้โห ถ้า A มาช่องที่ อุ้ย แล้วซูชิมาแทน ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ปั๊มเข้าไป เจ็ดร้อยสามสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็พันหกไปแล้วอ่ะเฮ้ย สุด สุดยอดกระเจียวทงกระเจียวทอดกันเลยว่ะเพื่อน ในที่สุดก็ อ่า มาถึง พันห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องว่ายังไง พันห้า <laughs> ราคาคุ้นๆนะ ราคานี้ โอ้โห ตั้งแต่คุณเทอร์โบมานี้ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ ใช่ล้างความจังไรหรือเปล่านะเนี่ย ล้างหรือว่ากวัก กวักความจังไรเข้ามา โอ้โห หน้ากระดานนี่โคตรเกลือ ไม่เป็นไร วัดไม่ได้นะ คือเกลือมากๆนี่คือ ถ้าอัดไปสูงแล้วมันมานี่คือ ยิ้มเลยนะจริง ถ้ามานะ วงเล็บถ้ามา อืม ลุ้นแบบเม้มปากอะเนี่ย โอ้โห สามสิบหก เจริญพร เอาละ เอาแล้วลูก เอาละ เริ่มละ <coughs> เริ่มดูดคุณแล้วตอนนี้ ขอสักนิดแล้วกันนะครับ เอาให้มันเหลือสัก อยากสู้อ่ะ เพราะว่ามันแข่งอยู่นานใช่ไหม มันมีโอกาสสูงนะ ที่มันจะมาดอกใหญ่ อยากจะลดเบสเหมือนกัน แต่เริ่มจะหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วเนี่ย ฮึ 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 อืม กูว่าหมดแล้วดูทรง แปลกๆแล้วเนี่ย มาไวไปไวที่เป่งเลยเนี่ย ดอกนี้ เนี่ยเขาเรียกว่ายอดแบบนี้คือมันเสี่ยงนะ ถ้าไม่เข้าจะแบบนี้เลย เหลือสามร้อยแล้ว เม็ด จากพันห้า พันแปด โอเคเลย เฮ้ย แปลกๆแล้วเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่รถเบ็ดแล้วแตกนะมึงเอ้ย กำหมัดแน่นเลยอะ เบ็ดสิบไป พอก่อนไม่ไหว สามสิบนี่คือหมดแล้วนะตอนเนี้ย ไม่ไหว เราสู้ไม่ไหว เบ็ดสามสิบ เหลือร้อยแล้ว เทอร์โบไปเดคูณสองไป ปิดเทอร์โบนะครับผม แล้วก็ลูกเจมารัวๆแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงต่อ ลูกคิวมาเสริมปั๊มเข้าไปหนึ่งที กูว่าแล้วรถเป็ดมันต้องมาเฮ้ยนี่แหละ รู้มาก ไอ้แมวเวน อืม บูรเพเลยนะฮะ เออ เอา ไม่เอาเข้าไป เบ็ดสิบ เฮ้ย หัวจะปวดนะ ผมไมเกรนจะแดกกันเลยทีเดียวเชียวนะ พี่แมวเราวันนี้ แมวแห่งโชคลาภนะผม โชคลาภเดี๋ยวกูจับมาทำลาบนะเนี่ยวันเนี้ย เออ ทำไม่ได้นะมึงโดนทำลาบแน่นะฮะ อ่า เฮียเอ้ย เบ็ดห้าก่อนละกันเลยไปสิบสองแล้ว ยิ่งเล่นยิ่งลดอะไรวะเนี่ย โอเค โอเค มา scatter มาช่วยชีวิต <laughs> bet ห้านะแต่ว่าโอ้โหเสียดายมากไม่ขึ้น bet สิบวะเนี่ย เมื่อกี้หมุน bet สิบตั้งนานไม่มาไม่เงยลด bet ห้ามาเฉย เอาเอาหน่อยเอาหน่อยฟื้นคืนชีพฟื้นคืนชีพโชว์หน่อยบับเข้าไปลูกเจมาสวยงามเต็มจอแล้วจังหวะนี้ใบพัดมาโอ้โห ลมเพลมพัดกันไปวันนี้ ไปอีกทีลูกกกหมุนขอแบบสะเทือนสะเทือนนะ บับสะเทือนกับพีอะไรสี่บาทบับก็ไปโอ้โหสามโอ้เจอพอๆกันเลยมึงเนี่ยสองดอกนี้ อะไรของมึงวันนี้หืม ใบพัดแพงป่ะเออตามสิบพอได้อยู่ โอ้ยฟื้นคืนชีพแล้วท่านผู้ชมกลับมาสองร้อยแล้วอุ้ยดอกนี้ใหญ่ไหมใหญ่ไหมโอ้โหใหญ่กับผีเหลือห้าสิบหกโอ้โหไม่ก็บาทเข้าไปคูณสิบแหมสิบจริงหรือเปล่าสิบจริงสิบเก โอ้โหคูณสิบได้สิบเจริญแล้วมึงรอบนี้ <laughs> คูณอะไรของมึงเนี่ยน้ำตากูจะไหลอ่ะจบ จบกันชีวิตฉันและเธอ เรียบร้อยโรงเรียนจีน สิบหมุนได้ไป สองสองหนึ่ง ขอบพระคุณมากนะครับที่กลับมาเท่าเดิมอีกแล้ว อ๋อไม่เท่าดิห้าร้อยนะ เออขาดทุนสองร้อยอันเนี้ย ตึบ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  ตึบตึบสวย scatter มา bet ใส่ bet ทุย bet สิบเออลิ้นพัน <laughs> เอาหน่อย เอาหน่อยลูกแมว โอ้ นี่ลุ้นจัดเลยนะจริงๆลุ้นลุ้นแบบไม่ลุ้นลุ้นแบบแต่ว่าคำหยาบก็แบบนะ ลุ้นจัดจัดนะเอาเป็นว่านะฮะโคตรจะลุ้นนะครับผมเยี่ยวเหนียวมาแล้วตอนนี้ มาเถอะมาเถอะมาเถอะจะหมดแล้วจะหมดแล้วกูเนี่ยจะหมดแล้ว หมดความอดทนนะไม่ใช่หมดอะไร อืมไม่ได้เล่นนานนะนี่จะแบบนะกวัก แจกสักหน่อยอะไรก็ไม่มีเลย เออดูดกูอย่างเดียวแตกมาแบบให้ดีใจเล่นๆนะแมวทองรอบแรกนะแล้วก็เกลือทันใด โอเคกลับมาเจ็ดร้อยแล้วมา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 หน่อยพี่แมว กูบ่นมึงเยอะแล้ว มึงทำตัวดีๆให้กูชมหน่อยมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคูณสิบแปดนะครับผม ดองคูณเขาเรียกว่าดองคูณอุ้ยโอ้โหแล้วลูกเคมาเต็มจอพันสองเอาสิพี่ พันสามดิว่าไม่มีเศษนะไง สองเก้าหก เก้าหกเลยนะ คูณยี่สิบมาหน่อยคูณยี่สิบแถบไหมลูกลูกเจมาสวยงามบับเข้าไปหกสิบ คิว คิวมีวายวายมีคิวคิวมีวายต่อด้วยซูชิบอกลูกเอดไปเดินเทเล็กสิบไปเต็มจอ แซลมอนสามอุ้ยแซลมอนแพงแพงกว่าไอ้นั่นเต็มจออีกนะเล็กสิบหรือเปล่า หกร้อยสี่สิบโอเคมาแล้วตอนนี้เรามาอ่าสองพันกว่า สวย สวยเลย เมื่อไหร่กูจะถึงเลิกวะเนี่ย ถึงเลิกถึงอะไรว่าอ่าเลิกเลิกงามยามดีนะฮะกูขอ สิบเค ถึงหรือเปล่า <laughs> ห้าเค พอ ไม่โลภไม่โลภ อ่ะโอเคไปต่อไป ทุบ บะเข้าไปผังคูณซ่องอะไรสะดุ้งโยงสะดุ้งเยงปราบเข้าไปหนึ่งทียี่สิบสี่ เออเอาเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย เป็นสามสิบแล้วตอนนี้อัดแล้วตอนนี้คือถึงเวลาอัดแล้วนะผู้ชม ไม่มาก็ไม่มาอดีมาก็แบบ อัดแล้วไปถ้าไม่มาก็เม็ดนะเม็ดเลย ไม่เหลือแล้วตอนนี้ อืม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ลูกเฮ้ย เอ็ด เอ็ด เค เอ เค สี่เจ็ดสิบต่อโอ้โหสิบสวยแล้วก็มี Y สองที สองทีถุยสองตัวอุ้ยแล้วเชื่อแบบซูชิเต็มจอนะครับผมเจ็ดร้อยสามสิบห้านะแล้วก็มีแมวกวักมาเพิ่มคูณไปคูณแปดเข้าไปกระทบหน้าแหกแสกทางโค้งกับจังหวะนี้คูณสิบสอง แล้วแล้วโอ้โหเฮ้ยมันแตกเยอะเลยคำนวณซะเยอะแตกยี่สิบสี่บาท ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่อ่ะโอเคไปเรื่อยๆนะไม่รีบไม่รีบเลยไม่รีบเลยเดี๋ยวเทอร์โบรัวๆเนี่ย bet ห้าสิบแล้วกันนะผมขยับสักนิด เผื่อชีวิตจะเปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนมาเท่าเดิมแล้วตอนเนี้ย โอ้โห เล่นนานไปแล้วเนี่ยเกมเนี้ย เอาเรื่องเอาเรื่องสู้มือจัดนะพี่แมวเรา แมวดุหรือเปล่าแมวดุจริงนะเนี่ยบับเข้าไปคูณหกสั่นสะเทือนเรือนลั่นนะฮะต่อด้วยลูกเจบวกซูชิกำลังเนยพันสี่ทุยพันร้อยสี่นะครับผมพันร้อยสี่สิบ อุ้ยพันหกอ๋อเขารวมมันสองดอกไงมีดอกแรกกับดอกสอง เออเอาเรื่องนี้เอาเรื่อง เริ่มมาเริ่มมา สี่เค แล้ว สี่เค แล้วขอ ห้าเค ได้เปล่าเพื่อน อ่าเป็นร้อยไหมยอดสักทีหนึ่งเอาให้มันสั่นสะเทือนกันไปเลยนะครับเผื่อแบบเกิน ห้าเค ไงเผื่อได้สักแปดนะเจ็ดแปดถ้ามาสักดอกใหญ่สักดอกหนึ่งนะ ซึ่งจะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาหรือเปล่ารัวๆนะตอนนี้ โชว์ คูณสี่แปดสิบคูณสี่สามร้อยยี่นะแล้วก็โอ้โหสวยดอกนี้แหละพันหนึ่งเออ เอ้ยแมวทองติดคำนวณต่อด้วยคิวบวกสิบคูณหกสามพันหกแปดพันแล้วเว้ยเอ้ยจังหวะนี้ต่อโอ้โหห้าพันห้าครับท่านผู้ชมแล้วรัวๆต่อด้วยซูชิไปอีกหนึ่งทีหกร้อย เอ็ดแดกและสัตว์เอ็ดนี่มาเยอะเหลือเกิน เรียบร้อยโรงเรียนจีนเนี่ยโอ้โหกว่าจะมากันได้ กูคิดว่าจะหมดแล้วนะตอนแรกเออรอดเฉย หนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับ แตกนอกก็เสียวได้ bet ร้อยหยอดติดนะครับผมเอาเป็นว่ารอดไปรอบนี้ โอ้ สิบสี่เค โอเคก็เป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะผมก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะผม ก็ฝากกด subscribe นะครับแล้วกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ อยากเล่นเกมไหนคอมเมนต์กันมานะครับผมก็ขอลากันไปก่อนเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วผมบ๊ายบาย